มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบายโลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า
สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ กลับมาเปิดโลกหนังสือไปกับรายการ Book Variety เหมือนเช่นเคยค่ะ และช่วงนี้นะคะ ในวงการหนังสือบ้านเราก็มีเรื่องให้น่าติดตามมากมาย แล้วก็ยังมีบรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษด้วย อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังใกล้จะมีงานมหกรรมหนังสือค่ะ ซึ่งจะจัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ 5 ถึง 16 ตุลาคมนี้ค่ะ และก็เพราะกระแสของรางวัลซีไรต์นะคะ ซึ่งปีนี้เป็นการประกวดประเภทเรื่องสั้นค่ะ ซึ่งประกาศผลไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ และก็พบว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ แดดเช้าร้อนเกินกว่าจะนั่งจิบกาแฟนะคะ ก็คว้ารางวัลซีไรต์ประจำปี 2554 ไปครองค่ะ หนังสือเล่มนี้มีอะไรโดดเด่นที่สามารถชนะใจกรรมการได้ เราไปติดตามกันได้ในช่วงบุ๊กไกด์ค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย C1 Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
และหนังสือเล่มแรกที่จะแนะนำกันในช่วงบุ๊กไกด์วันนี้ก็เป็นหนังสือเล่มนี้ละค่ะ แดดเช้าร้อนเกินกว่าจะนั่งจิบกาแฟนะคะ ซึ่งเขียนโดยจเด็จกำจรเดชค่ะ เรื่องสั้นที่คณะกรรมการบอกว่าเป็นเรื่องสั้นที่ซับซ้อน ยอกย้อน และเปลี่ยนไปด้วยพลังทางศิลปะค่ะ แดดเช้าร้อนเกินกว่าจะนั่งจิบกาแฟ ผลงานของจเด็จกำจรเดช หนุ่มสุราษฎร์ที่หลงรักการอ่านจนเป็นแรงผลักดันให้เขาลงมือเขียนหนังสือ ด้วยวิธีและวิถีของตัวเอง ผ่านอุปสรรคและแรงวิพากษ์วิจารณ์มาจนคว้ารางวัลซีไรต์ได้สำเร็จ กรรมการซีไรต์ประกาศว่า แดดเช้าร้อนเกินกว่าจะนั่งจิบกาแฟ เป็นรวมเรื่องสั้นที่สร้างพลังกระทบใจ นำเสนอประเด็นอันหลากหลาย เกี่ยวกับมนุษย์ในสังคมไทยร่วมสมัย ที่มีความซับซ้อน ความยอกย้อน และความไร้สาระ ผู้เขียนได้สะท้อนการปะทะกันระหว่างความจริงกับความจริงเสมือน ความรู้กับความเชื่อ ตลอดจนความเป็นเรากับความเป็นเขา ผู้เขียนได้สร้างกลวิธีการเล่าเรื่องหลายวิธี ที่ท้าทายการตีความ เช่น การตัดต่อ การซ้ำ การใช้มุมมอง การเสียดสี การสร้างสัมพันธบท ตลอดจนการสร้างตัวละครที่อยู่ในภาวะความรู้และความไม่รู้ ซึ่งสร้างความคลุมเครือและความลวง กลวิธีเหล่านี้เปิดพื้นที่ให้ผู้อ่านสร้างความหมายได้หลายระดับ รวมเรื่องสั้นเล่มนี้นะคะ เมื่ออ่านจบทั้ง 12 เรื่องแล้วก็จะพบว่ามีหลากรสหลายอารมณ์จริงๆค่ะ และก็ผ่านวิธีการเล่าที่แตกต่างกันนะคะ เหมือนอย่างที่คณะกรรมการตัดสินรางวัลใช้คำว่าเปี่ยมไปด้วยพลังทางศิลปะจริงๆค่ะ มาต่อกันที่หนังสือน่าอ่านอีกเล่มหนึ่งค่ะ หนังสือที่จะมาช่วยกระตุกความคิดของคุณนะคะ ด้วยการตั้งคำถามว่า ใครขโมยความสุขฉันไปค่ะ ใครขโมยความสุขฉันไป เขียนโดย UE หนังสือที่เขียนขึ้นด้วยความรู้สึกที่ว่าทำไมความสุขของคนเราถูกอะไรบางอย่างขโมยไปได้โดยง่าย หรือบางครั้งอาจถูกขโมยไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ ผู้เขียนจึงได้นำเสนอมุมมองต่างๆ ให้ผู้อ่านสามารถนำไปใช้ในการดูแลความรู้สึกของตัวเองได้ เพราะมะเร็งทางความคิดและความรู้สึกอาจเป็นกันได้ทุกคน แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้เท่าทันว่าตนเองกำลังถูกมะเร็งร้ายทางความคิดและความรู้สึกเล่นงานอยู่ จนหาความสุขในแต่ละวันยากเต็มที แต่มะเร็งร้ายทางความคิดและความรู้สึกรักษาได้ ด้วยการฝึกฝนเรียนรู้การเข้าใจชีวิตให้แข็งแกร่ง คนส่วนใหญ่มักกลัวความจริง ความทุกข์ ความล้มเหลว การดูถูก ความอับอาย การใส่ร้าย การเปลี่ยนแปลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือมะเร็งร้ายทางความคิดและความรู้สึกที่ฆ่าชีวิตเราได้ทั้งๆที่ยังมีลมหายใจอยู่ ดังนั้นการได้ใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจอย่างมีความหมาย ด้วยสุขภาพความคิดและความรู้สึกที่แข็งแรง จะนำพาเราไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้ในที่สุดค่ะ อย่าปล่อยให้มะเร็งร้ายทางจิตใจ ทางความรู้สึก ทางความคิด ครอบงำชีวิตเรา ทำลายความสุขและความสำเร็จของเราได้ นี่คือบทสรุปของหนังสือเล่มนี้ค่ะ และก่อนที่จะไปอ่านนิตยสารกันต่อนะคะ ดิฉันยังมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความสุขแบบเรียบง่ายนะคะ ด้วยการใช้ชีวิตกลมกลืนกับธรรมชาติค่ะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะคุณผู้ชม จอนิโอโดเชาในสวนของคนขี้เกียจค่ะ สุวิชานนท์รัตนพิมล นักเขียนชาวใต้ที่โชคชะตาได้นำพาไปพบกับพตีจอนิโอโดเชา ชาวเขาปกากยอ ได้สนทนาแลกเปลี่ยนเยี่ยมเยียนกัน จนเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดเป็นงานเขียนเล่มนี้ ที่เปิดม่านชีวิตของชาวเขาผู้โด่งดัง ผู้มีวาจาคมคาย ตรงไปตรงมา ผู้เขียนได้นำเสนอบทเรียนชีวิตและความสุขแบบธรรมชาติของมนุษย์ที่ถูกตราว่าห่างไกลความเจริญ แต่พวกเขากลับอยู่ใกล้ความสงบสุขที่ชื่นเย็น แช่มช้าและเปี่ยมสุข ผู้เขียนได้กล่าวไว้ในตอนหนึ่งว่า พอผมได้สืบค้นลงบนสวนคนขี้เกียจ กลับพบกุญแจหลายดอกที่เปิดประตูออกไปทำความเข้าใจกับปัญหาโลกทั้งมวล ผมเห็นถึงความพยายามของลุงจอนี้ที่จะให้พื้นที่ของธรรมชาติเติบโตเพิ่มขยายพื้นที่ออกไป ขณะเดียวกันก็เป็นทางออกให้กับหนทางอยู่กินกับธรรมชาติ โดยไม่เบียดเบียนกันด้วย ลุงจอนี้ชี้ให้ดูสวนคนขยัน สวนที่ขุดโค่นไม้พันธุ์ดั้งเดิมออกไปจนหมดสิ้น ปลูกพืชเป็นแถวเป็นแนว ใช้สารเคมี ปุ๋ย ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง รวมไปถึงอารมณ์ความรู้สึกคนทำสวน ที่ทำงานเคร่งเครียดแข่งกับเวลา ลุงจอนี้บอกว่ามันเป็นหนทางของความร้อนไม่สงบสุข โจทย์ใหญ่ที่ลุงจอนี้ตั้งขึ้นมาทำให้ผมต้องเดินตามหลัง ค้นหาทำความเข้าใจในวิธีคิดเช่นนี้ ว่าแก่นแกนความขี้เกียจเป็นเช่นไร น่าสนใจในแง่มุมใดบ้าง และพบว่าทุกเรื่องที่ลุงจอนี้ชวนไปสัมผัสนั้น ล้วนมีคำตอบอยู่ที่ชีวิตสงบสุข หนังสือเล่มนี้นะคะนับเป็นการไขกุญแจสู่วิถีชีวิตภูมิปัญญาและตำนานของชาวดอยอันห่างไกลค่ะ ที่ทำให้เราได้กลิ่นไอดินละอองฝนและก็ความสงบได้เป็นอย่างดีค่ะ มาอ่านกันต่อกับนิตยสารอีก2ฉบับที่เราหยิบมาฝากคุณผู้ชมในเสาร์นี้นะคะ ฉบับแรกค่ะ Family Travel ค่ะ หน้าปกนะคะ เป็นนางแบบสาวน้อยน่ารัก แค่เห็นปกก็อยากจะหยิบมาอ่านแล้วล่ะค่ะ แถมข้อมูลด้านในนะคะ ก็ยังมีข้อมูลที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่นั้น สามารถพาตัวเองแล้วก็ลูกๆของคุณนั้นออกไปสัมผัสโลกรอบๆตัวได้อย่างมีความสุขค่ะ Family Travel The Family of Joy Living and Learning ฉบับนี้เริ่มกันด้วย Trips by Age เปิดประสบการณ์พาลูกเที่ยว คำแนะนำดีๆ เพื่อทำให้พัฒนาการลูกเติบโตไปอีกระดับ ด้วยการพาลูกไปสนุกนอกบ้าน เพื่อเปิดหูเปิดตา สัมผัสกับสิ่งใหม่ที่น่าสนใจกว่าเดิม โดยคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ ทั้งการเลือกสถานที่ให้เหมาะกับช่วงอายุของเขา และความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกของลูก เพราะแต่ละช่วงวัยมีความพร้อมและความสนใจที่แตกต่างกันค่ะ เปิดไปที่คอลัมน์ Let's Go ฉบับนี้ เขาชวนให้คุณพาเจ้าตัวเล็กไปเปิดโลกใบกว้าง แห่งการเรียนรู้ที่พิพิธภัณฑ์และหอศิลป์เด่นๆกลางกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นมิวเซียมสยาม นิทัศน์รัตนโกสินทร์ หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร และพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ แถมยังมีจังหวัดน่าสนใจใกล้ๆกรุงเทพมาแนะนำเป็นสถานที่เที่ยวให้คุณเลือก แต่ถ้าไม่หนำใจ ลองพาเจ้าตัวน้อยไปไกลๆดูบ้าง เมืองมรดกโลกเล็กๆที่มีเสน่ห์อย่างหลวงพระบาง ก็น่าสนใจไม่น้อยค่ะ แถมมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าจะเป็นประสบการณ์ดีๆให้เด็กๆได้เก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะ ปิดท้ายกันด้วยนิตยสารฉบับนี้ค่ะคุณผู้ชมแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ที่ฉบับนี้นะคะเขาได้รวบรวมเอาเรื่องฮาๆแบบไทยๆมาไว้ให้เราได้อ่านกันค่ะ มีทั้งเรื่องตลกของคนดังที่ดูเหมือนจะไม่ตลกนะคะ อารมณ์ขันที่สอดแทรกอยู่ในวงการบันเทิง รวมทั้งเรื่องราวที่ห่างหายไปของจอนนี่และหลุยส์แรปเตอร์ค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ฉบับนี้จะชวนคุณไปฉลองความสนุกแบบไทยๆ ที่ตั้งใจทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าของคุณได้บริหารด้วยรอยยิ้มได้ไม่มากก็น้อยค่ะ เริ่มกันด้วยเรื่องราวของหนุ่มสาวในวงการบันเทิงที่มีอารมณ์ดี และมีอารมณ์ขันทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นตลกหน้าตายอย่างเต๋อฉันทวิทย์ธนเสวี ตลกร้ายเสียดสีประชดประชันอย่างจอห์นวินยูวงศ์สุรวัฒน์สาวโก๊ะสุดแบ๊วจิ๊บปกฉัตรเทียมชัย สาวมุกแป๊กจอมพยายาม กิฟซ่าปิยาพงกุลภา แล้วเปิดไปอ่านเรื่องทำไมต้องตลก เมื่อแฮมเบอร์เกอร์จับสังเกตบุคลิกสายเลือดพี่น้องไทยผ่านวิถีวงการบันเทิง ที่เต็มไปด้วยบุคลิกเรื่นเริง ผสมอารมณ์ขันเต็มไปหมด กับคำถามที่ว่าทำไมคนไทยถึงชอบดูหนังตลก และคำตอบที่ได้ก็คือ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของเราโดยแท้เราโตมากับพ่อเพลง แม่เพลง เพลงลำตัด เพลงอีแซว คนไทยเป็นคนรักสนุก เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้กลิ่นความบันเทิง คนไทยก็มักจะวิ่งเข้าใส่ ขณะเดียวกันคนไทยก็เป็นมนุษย์ที่ขี้เกียจแก้ปัญหา หนังดราม่าเป็นหนังที่ตัวละครมักมีปัญหา ชีวิตมันมีปมเต็มไปหมด ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนไทยขี้เกียจดู ขี้เกียจแก้ปมปัญหา และชื่นชอบอารมณ์เบาสมอง เพราะมันเข้าถึงง่ายปิดท้ายกันด้วยการรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆกับเรื่องราวของแรปเตอร์ ผ่านการบอกเล่าของสองหนุ่มหลุยส์สกอตและจอห์นนี่อันวา ชีวิตวันวานและการกลับมาเจอกันอีกครั้ง เพื่อรื้อฟื้นความทรงจำที่พวกเขาและแฟนเพลงโตมาด้วยกัน ซึ่งนัดเจอกันอีกครั้งบนเวทีคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหนังสือและนิตยสารน่าอ่านที่เราหยิบมาฝากคุณผู้ชมในเสาร์นี้ในช่วง Book Guide ค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะช่วง Book Focus ค่ะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับหนึ่งในนักเขียนของหนังสือเล่มนี้ค่ะ เพราะเขารักเราหมดใจค่ะ ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า
ทุกจินตนาการและแรงบันดาลใจเป็นจริง และเกิดขึ้นได้ด้วยการอ่าน ที่ SE-ED Book Center เราคือคลังความรู้ที่ยิ่งใหญ่ ที่พร้อมเป็นแหล่งสร้างเสริมจินตนาการ ค้นหาแรงบันดาลใจ สร้างประสบการณ์ใหม่ และความรู้หลากหลายรอบด้าน ให้กับนักอ่านทุกเพศทุกวัย เรามุ่งมั่นที่จะเป็นสะพานเชื่อมต่อโอกาส ให้คนไทยเข้าถึงหนังสือและความรู้ได้ง่าย สะดวก และเท่าเทียมกันทั่วประเทศ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ใกล้ร้านเล็ก หรือร้านใหญ่ ก็สามารถหาหนังสือและสินค้าที่ต้องการได้หลากหลาย ครบถ้วน รวดเร็วทันใจ ด้วยบริการสั่งจองออนไลน์ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของ SE-ED Book Center เราขอเป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นในการก้าวสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคนไทยทุกคน คิดถึงหนังสือ คิดถึง SE-ED Book Center
เชิญเข้ามา เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Book Variety นะคะ ซึ่งดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความรักของเจ้าเพื่อนซีสีขากับหนังสือเล่มนี้ค่ะ เพราะเขารักเราหมดใจค่ะ หนังสือเล่มนี้เกิดจากการรวมตัวกันของคนกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า Love to Share ค่ะ ซึ่งเขาหวังเพียงที่จะให้ความรักความเมตตาต่อสัตว์นะคะ โดยไม่คำนึงว่าพวกมันจะน่ารักหรือไม่ หรือเป็นสายพันธุ์ใด หวังเพียงแต่อยากจะให้สัตว์เหล่านี้ได้รับการดูแลจากสังคมเท่านั้นค่ะ หนังสือเพราะเขารักเราหมดใจเล่มนี้ เป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักพิมพ์ Think Beyond Books จำกัดและกลุ่ม Love to Share ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่มีใจรักสัตว์และอยากสร้างประโยชน์แก่สังคม โดยทางกลุ่มเล็งเห็นถึงปัญหาของสัตว์เร่ร่อนและสัตว์พิการ จึงได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อหารายได้ช่วยเหลือสุนัขและแมวในมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ ในความอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนซึ่งทางมูลนิธิมีสัตว์อยู่ในความดูแลมากกว่า 1,000 ชีวิต และนอกเหนือจากกิจกรรมที่ทางกลุ่มได้ร่วมกันทำแล้ว หนังสือเพราะเขารักเราหมดใจเล่มนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งแรงในการหารายได้สมทบทุนช่วยเหลือสัตว์ในโครงการด้วยค่ะ โดยในเล่มเป็นการรวบรวมเรื่องราวที่ทั้งสามารถสร้างรอยยิ้มบนใบหน้า และอาจทิ้งคราบน้ำตาให้กับผู้อ่าน ที่ถูกบรรจงถ่ายทอดโดยผู้มีใจรักสัตว์ 19 คน 19 เรื่อง จากหลากหลายสายอาชีพ อาทิ แอม เสาวลักษณ์ลีลบุตร นักร้องชื่อดัง ดีเจพี่อ้อยนภาพร อั๋นภูวนาถคุณพลิน ดีเจและพิธีกรชื่อดัง หรือแม้แต่นักการเมืองอย่างนาถยาแดงบุหงา ก็มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวของเพื่อนสี่ขาที่แสนน่ารัก ให้เราได้คิดใคร่ครวญถึงความรักความภักดี ที่เขามีให้เราอย่างมั่นคงและไร้เงื่อนไข โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนอกจากความรักความใส่ใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะทราบว่าวีเจตาแง้วเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับกลุ่ม Love to Share ได้ยังไงคะ
จุดเริ่มต้นเลยนะคะ มาจากนี่แหละค่ะ ท่านประธานหมู
ค่ะ
เป็นเพื่อนกันอยู่ก่อนแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ก็วันดีคืนดีเขาก็บอกว่าเอ๊ะพี่แง้วเราอยากจะทำอะไรที่เป็นงานกุศลเล็กๆกันไหม
อ๋อ
ก็ไม่ได้
แล้วที่ผ่านมามันเล็กไหมคะพอทำเข้าจริง
โอ้ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจเลยค่ะแต่
ไม่ตั้งใจให้ใหญ่แต่มันใหญ่
ใช่แล้วอะค่ะแล้วสุดท้ายก็นี่แหละค่ะมาทำ
อืม
Love to Share ด้วยกันช่วยน้องหมาน้องแมว
อ่าค่ะและที่ผ่านมาเนี่ยคุณตาแง้วได้ร่วมกิจกรรมอะไรกับทางกลุ่มบ้างคะ
ค่ะ ก็ในกิจกรรมเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งคอนเสิร์ต Love to Share ซึ่งเกิดขึ้นไปแล้วในวันที่
ค่ะ
7 สิงหาที่ผ่านมา และนอกจากนั้นก็จะมีการทำซีดีเพลงค่ะ
ค่ะ
เห็นเล่าว่า
อ๋อ
<laughs> เริ่มมาแล้วคำเชยเริ่มเห็นเขาว่านอกจากทำเพลงแล้วจะทำเป็นรูปของมิวสิกวิดีโอด้วย
ค่ะค่ะ อ๋อ
ก็ต้องติดตามกันนะคะ
โดยส่วนตัวแล้วคุณตาแง้วเนี่ยเลี้ยงสัตว์อะไรไว้ที่บ้านไหมคะ
โอ้ยถ้าสมัยก่อนเยอะมากค่ะจะเป็นสวนสัตว์อยู่แล้ว
เลี้ยงอะไรบ้างคะ
<laughs> ก็มีทั้งนก มีทั้งเต่า มีทั้งกระต่าย มีน้องหมาหลายตัวมาก แล้วก็มีแมว
ค่ะ
แต่ตอนนี้ปุ๊บเหลือแต่กระต่ายแมวแล้วหมา
อันนี้ถือว่าเหลือน้อยแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> น้อยน้อยแล้วค่ะ อยู่นานมากมันไม่ไปสักทีนะคะ
<laughs> แล้วดูแลพวกเขายังไงคะ
เลี้ยงเขาเหมือนกับ
หลายชนิดขนาดนี้
ก็แยกกรงค่ะอันดับแรก <laughs> คือน้องกระต่ายเนี่ยตอนแรกเขาบอกว่าโตสุดนะเท่านี้แล้วนะคะเพราะมันเป็นพันธุ์แคระ
ค่ะ ค่ะแล้วเลี้ยงไปเลี้ยงมาประมาณ
ก็เลี้ยงมา นี่ตัวเท่านี้ค่ะ
อ๋อ
หางมัน อายุ10 กว่าขวบแล้วยัง
โอ้โหนี่อายุยืนมาก
ท่าทางยังแข็งแรงอยู่เลยคือเลี้ยงเขาเหมือนอย่างกับเหมือนกับเขาเป็นสมาชิกในบ้านนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะแล้วมีไหมคะที่แบบว่าโอ๊ยตัวนี้โปรดมากรักมากแล้วก็ผูกพันกับตัวนี้มากที่สุดเพราะมันมีเหตุการณ์อะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
อืม อ๋อมีค่ะมีตัวหนึ่งชื่อว่าฟลุกค่ะตัวนี้คือเขียนหนังสือให้เขาเป็นสิบสิบปีมาแล้วตอนนี้เขาเสียแล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นน้อง น้องหมาน้องแมว
เป็นแมวเป็นแมวค่ะชื่อฟลุกตัวผู้แล้วก็เหมือนกับได้ออกทีวีหลายช่องมากแล้วก็ทำหนังสือให้เขาแล้วแบบขายดีมากค่ะจนกระทั่งต้องทำห้องไว้ให้เขาแล้วก็เปิดแอร์ไว้ให้คุณฟลุกเนี่ยนอนโซฟาของเขาคนเดียวอย่างนี้เลยเขาก็ดีเขาไม่เคย
ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ
scratch โซฟาของเขาเองเขานอนอยู่ตรงนี้แต่ใครนอนไม่ได้นะถ้ามานั่งของเขาอู้เขาแงบเลย
อื มค่ะ ห่วงนะเหมือนกับเขารู้นะว่าที่ของเขา
ใช่ค่ะใช่
อย่าได้มานั่งเชียร์
ใช่เป็นแมวที่ทำเงินให้มากก็เลยทำให้ประทับใจถึงขนาดนี้ค่ะ
อืม อ๋อ <laughs> ความผูกพันมันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้ไง
อยู่ตรงนี้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะเพราะเขารักเราหมดใจเนี่ยคุณตาแง้วได้เขียนได้ร่วมเขียนด้วยหนึ่งเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขิน
ค่ะ ธรรมะหมาแมวอยากให้เล่าเรื่องคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันสักนิดค่ะ
ถูก ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ช่วงที่ตังไปปฏิบัติธรรมอะนะคะก็จะเห็นคนแบบว่าเข้าไปแล้วก็แบบแต่งตัวดีแต่งตัวดีอุ้ยหิวอะไรมาใหญ่ๆเลยแล้วก็นึกโอ้โหสาธุแสดงว่าจะมา
ค่ะ เอามาแบบบริจาคโรงทาน
เออแง่เลยอะวางมองซ้ายมองขวาอันแน่ทำดีอายละสิวางข้างต้นไม้ก่อนแป๊บเดียวปิดประตูขับออกไปเฉยเราก็มอง
ค่ะ ค่ะ
อะยังไงแป๊บเดียวเองหมาเห่ามันขมเลยค่ะ
ค่ะ
แมวแมววิ่งออกมาจากกล่องนะคะแถวบ้านเรียกโป้
เหรอคะ
ขึ้นต้นไม้ไปเลยไอ้เราก็อ้าว ยังไงเนี่ย แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปต้องซื้อหนังสืออ่าน
อ๋อเอามาปล่อยซะงั้น ค่ะได้เลย
ว่าจะลงมาได้ยังไง
ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ฟังเท่านี้นะคะก็คงอยากจะซื้อเล่มนี้อ่านเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
นอกจากจะได้อ่านเรื่องราวสนุกสนานเพลิดเพลินสะท้อนใจแล้วเนี่ยก็ยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วย
ค่ะ ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ
นะคะค่ะ อย่างที่คุณตาแง้วได้เคยเมื่อกี้บอกใช่ไหมคะว่ากินเนื้อที่มันไม่ควรจะกินเนี่ยนะมันก็เป็นบาปแล้วคราวนี้เนี่ยผลกรรมจากการปล่อยสัตว์เอาสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยไปปล่อยที่วัดเนี่ยจะได้รับ
ค่ะ ใช่ อืม
โทษทัณฑ์ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วจะให้มองก็คือมองแบบตรงๆเลยละค่ะก็คือเอาเขาไปทิ้งตัวเองก็จะโดนสภาพแบบนั้นก็จะมีแบบว่าพี่คนหนึ่งรู้จักกันสนิทกัน
ค่ะ
เจ๊คนนี้ขยันเหลือเกินแรกๆก็ซื้อมาน่ารักพอโตขึ้นมาให้ตัวอะไรละเนี่ยเหมือนกันเลยแล้วสุดแม้อยากจะซื้อบ้านอยากจะย้ายบ้านหมาบ้านแมวเอาไปปล่อยแล้วเลือกที่ที่อื่นก็ไม่ไปเอาไปเขตอภัยทานนู่นหลังๆเนี่ยวัดต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
โยมวัดนี้ไม่รับสังฆทานหมาแมวนะโยมมีอย่างเงี้ยแบบเอาไปปล่อยบ่อยมากพอล่าสุดเนี่ยหลังๆเลยเนี่ยนะคะก็จริงๆสงสารเขาเหมือนกันเนาะก็เหมือนกับพ่อไปทางลูกไปทางตัวเขาเองก็จะถูกแบบว่าอัญเชิญให้ไปอยู่ที่อื่น
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยนึกนะมันเป็นกรรมเขามันมีจริงไม่ต้องรอชาติหน้าเห็นชาตินี้เลยเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
จากเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะคะที่ได้เขียนลงในหนังสือเล่มนี้และจากที่คุณตาแง้วได้เล่ามาเนี่ยก็สามารถจะบอกได้ว่าจริงๆสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็มีชีวิตจิตใจนะคะอยากให้คุณตาแง้วเนี่ยช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะว่าใครก็ตามที่คิดจะเลี้ยงสัตว์กำลังคิด
ค่ะ
หรือว่าเลี้ยงไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะว่าเราควรจะดูแลเขายังไงบ้าง
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะ ให้ใช้เขาเรียกอะไรอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจที่จะเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคิดว่าวันหนึ่งอยากจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนกหนูปลาอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นึกยาวๆไว้ก่อนค่ะว่าเอ๊ะถ้าเกิดวันนี้ฉันตัดสินใจฉันเอาแกมาแล้วเนี่ย จะเลี้ยงได้รอดปลอดภัยไหมไม่ต้องมีความรู้สึกเหมือนก็เอาคนรัก มาดูแลกันหรอกค่ะ
ค่ะ
นึกซะว่าเหมือนกับน้องหรือเหมือนพี่เหมือนลูกบุญธรรมอะไรอย่างนี้เลยต้องนึกกันไปลึกๆแบบนั้นว่าถ้าสมมติสามารถเลี้ยงได้จนหมดอายุขัยเขาเวลาที่เขาขี้เหร่ไม่ทิ้งเขาเวลาที่เขางองแงเขาซ่าเขาซน
ค่ะ ค่ะ
เขาแงบมือเราโดยไม่ตั้งใจเราจะไม่เอาคืนอย่างนี้หรือว่ามันไส้มันเหลือเกินเอาไปปล่อยวัดถ้าไม่มีอารมณ์แบบนี้เนี่ยก็เลี้ยงไว้แล้วก็เลี้ยงเขาจนกระทั่งเขาจากเราไปเอง
ค่ะ แล้วถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมกับทางกลุ่มเนี่ยจะเข้าร่วมได้ยังไงคะ
ก็เข้าไปใน Facebook
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาต้อง Facebook กันแล้วนะคะ <laughs> อย่าบอกนะไม่มีเชยต้องเข้าไปสมัครเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> อ๋อต้องสมัครด้วยค่ะ
สมัครเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กดเราไปที่ <laughs> มองหน้ากันเหมือนมีคนที่ไม่ได้เล่น Facebook ค่ะ เข้าไปที่ love 2 share ค่ะ LOVE แล้วก็เลข2 SHARE นะคะเสร็จแล้วก็กดถูกใจจึ้งเข้าไปปุ๊บ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มีอะไรอยากจะฝากหรือว่าอยากจะแนะนำติชมหรือไปเห็นที่มูลที่ไหนมีหมาแมวมีอะไรอยากให้ไปช่วยไปอะไรก็ยินดีค่ะค่ะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้คุณตาแง้วฝากอะไรถึงคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางกลุ่มเองหรือว่าหนังสือเล่มนี้
ค่ะ ค่ะ งั้นวันนี้มาเรื่องของหนังสือนะคะแล้วก็รายได้จากการขายหนังสือเนี่ยแน่นอนว่าเราจะไปมอบให้กับมูลที่ของสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะในการที่จะช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวเพราะว่าทราบว่าแต่ละที่เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าอาหารค่า
ค่ะ ค่ะ สูง
ยูกยาอะไรมากมายเลยทีเดียวน้องหมาบางตัวเนี่ยนะต้องมีแพทย์คอยดูแลตลอดเวลา
ค่ะ
คือก็ไม่ได้แช่งกันนะคะแต่เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ารักษาดีก็อายุยาวหน่อยถ้ารักษาไม่ค่อยดีก็ไปเร็วหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยยืดอายุขัยให้เขาสบายขึ้นนะคะ
ถึงแม้สัตว์เหล่านี้จะไม่สามารถบอกเล่าความรู้สึกนึกคิดของมันออกมาเป็นคำพูดได้แต่จากการที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้และก็ได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะก็ทำให้ดิฉันรับรู้ได้ว่าเจ้าเพื่อนสี่ขาของเรานั้นต้องการความรักและก็ความใส่ใจจากเจ้านายอย่างเราเท่านั้นเองค่ะและนอกจากจะดูแลเจ้าเพื่อนซีสี่ขาที่บ้านแล้วนะคะก็อย่าลืมเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนๆของพวกเขาด้วยค่ะด้วยการไม่ทำร้ายไม่รังแกนะคะหรือไม่ก็อาจจะช่วยซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะเพราะรายได้จากการจำหน่ายหนังสือเล่มนี้ค่ะจะนำไปช่วยเหลือสัตว์เร่ร่อนและก็พิการให้เขาได้มีอาหารมีที่อยู่ที่อาศัยอยู่กันอย่างปลอดภัยแถมเรายังได้บุญอีกด้วยค่ะและสำหรับแฟนๆรายการ Book Variety นะคะแน่นอนที่สุดค่ะเราก็มีหนังสือเล่มนี้มอบให้นะคะเพราะเขารักเราหมดใจค่ะโดยเราจะใช้กติกาเหมือนเดิมนะคะคือเปิดสายครึ่งชั่วโมงหลังจบรายการค่ะจากนั้นก็ให้คุณผู้ชมโทรกันเข้ามานะคะจึงจะสุ่มหาผู้ที่โชคดี5ท่านด้วยกันค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ Book Variety ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ธรรมชาติสร้างเด็กเป็นนักสงสัย หน้าที่ของผู้ใหญ่คือเปิดโลกการเรียนรู้ของเด็กให้กว้างไกลออกไปยังแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งรอให้เด็กๆก้าวเข้าไปค้นหาคำตอบที่สงสัย แล้วต่อยอดความรู้ไปอย่างไม่สิ้นสุด